ได้เต็มถุงเลยพี่น้อง ได้เต็มถุงเลยยังอยู่ช้อน ปาด พี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าแหล่ ปึ๊ด เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง สิไปอันเอาเห็ดแม่ไก่เหลืองมันมาพ้อเห็ดโอ้เห็ดหน้าแหล่ว้าย โอ้ ทาก ปาดพี่น้องเอ้ย สี่ดอก เห็ดหน้าแหล่เมืองนอกจ้ะเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นสัญญาณดีๆเลย มาพ้อเห็ดหน้าแหล่ สิไปอ่ะโอ้ยนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งไว้ว่ามันสิได้พ่อไปปนอยู่แต่นี่ อุ้ยเบิ่งพี่น้องสิได้จักดอกไว้ ดอกนี่ นานนานพี่น้องเอ้ยเห็ดหน้าแหล่ออกแล้ว โอ้ยเห็ดอันนี้อันป่นแซ่บแซ่บด้วยพี่น้อง เอาไปซุปแม่จ้ะซุปป่นคือเห็ดอันบ้านเฮาแม่รสชาติเหมือนกันกับเห็ดบ้านเฮาเลย เห็ดหน้าแหล่เห็ดไข่บ้านเมืองนอกนี่ดอกหนึ่ง นั่นไปแล้ว คือ มีอีกบ่ เขาอันมาในป่านี่อยากมืดจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ อันหาโมงแลงแล้วบ้านป้าอยู่เยอรมันเนาะจ้ะที่นี่อันมื้อนี้ฝนตกน้ำหลังพอดีฝนอันเศร้าตกก็เลย พากันเข้าป่า สิไปเอาเห็ดแม่ไก่เหลืองที่ป้าอยู่เหลือไว้นั่นล่ะจ้ะ พูนพูน พูนขอนข้างหน้าไปบ่ทันได้ฮอดเลยพอพอเห็ดอันเห็ดหน้าแหล่ก่อน ทางยางหาอีกหาเที่ยได้ ตื้มกัน ออกนี่ หาเที่ยได้ตื้มกันได้พอไปป่น กินกับลวกผักโอ้ยแซ่บดีพี่น้องเอ้ย ดอกนี่ ดอกเมื่อกี้ทากกินไปแล้ว โอ้ดอกนี่ ป่าชุ่มชื้นชุ่มชื้นฝนตกอันมื้อนี้ฝนตกไอ้แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย แต่เห็ดออกดีคือหยัง นี่สิมาเอาเห็ดนี่พี่น้อง เห็ดเหลือไว้ตั้งเมื่อวานเนาะจ้ะ เนี่ยเสียดายไหมพี่น้องไป เก็บไปแล้วที่นี่นอนก็บ่หลับคิดนำเห็ด เพราะว่าเห็ดกำลังอันพ่อกินนะจ๊ะที่นี่ป้ายุเอาไป แกงหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ ก็เลยเสียดายนี่เลยชวนลุงจอดพามาเอานี่ เก็บเลยแบบนี้จ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดนำกันจ้ะ เก็บเห็ดนำกัน โอ้ยอ่อนซ้อนเลยพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนแห้ง คันบ่มาเอาก็เสียดายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็ด กลัวสิพ้อเนาะ โอ้ยคุณน่ะ มันนี่เอาถุงมา เห็ดอันนี้อัน เอาไปอันนั่นได้จ้ะพี่น้อง เอาไปตุนไว้กินนานๆก็ได้คลิป ที่แล้วป้ายุลงนั่นล่ะจ้ะเนาะวิธีตุนเห็ดเห็ดให้เบิ่งแล้ว เนี่ย เป็นสันๆนะ ได้บ่ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาเห็ดไป กินซอยกันจ้า เห็ดเริ่มออกแล้วฝนก็ ตกเมิดมือมือนี่ มี เอฟ ซี อันเพิ่นว่า เอาไปอัน ย่ำไปลาบเนาะจ้ะเป็นตาแซ่บแม่นอยู่จ้ะ ไปย่ำไปลาบไปผัดกะเพรา จ้ะแซ่บเมิดนะ มันสิเอาเหงานี่ได้บ่พี่น้อง ได้ปะ สิงัดกะย่านเห็ดอันนั้นไหมพี่น้อง <laughs> เห็ดนี่เนาะจ้ะ เห็ดแม่ไก่นี่ อัน พ่อมังได้อีกเนาะนี่เนาะ ปีที่แล้วนะจ๊ะเนาะ ได้เก็บหมองได้อีกเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาได้เก็บแล้วก็ต้อง ต้องไปเบิ่งหม่องเก่าเนาะหม่องที่เขาขึ้นนะนะ เขาก็สิขึ้นสุปีสุปีนี่นะจ๊ะ เอาได้ปะ ต้องตัดครึ่งพี่น้องเพราะว่าเขาช่อใหญ่ใหญ่ นี่เนาะจ้ะ ช่อใหญ่ งัดได้ปะ เมื่อกี้ วิดีโอดับพี่น้องเอ้ยดับบ่รู้ตัวเมื่อกี้จ้ะ พาดเหลืองอุยหุย สมกับซื้ออันเฮ็ด แม่เหลืองไก่ทองเนาะพี่น้องเหลืองทองนะจ๊ะ สมซื้ออีหลี นี่อันนี้เก็บไปก็สิเอาไปตุนไว้เด้อจ้ะเด้อ ตุนไว้ถ้ากินอัน อันนานละจ้ะ เพราะว่าเฮากับ จังได๋ล่ะเฮ็ดอันนี้มันก็หายากเนาะจ้ะเนาะพ่อ ถ้าพ่อแล้วนี่แหละเขาสิออกแบบเยอะเลยนะจ้ะเนาะ เอ้ยยุงพี่น้องเอ้ยยามแลงยุงหลายหลาย เฮ็ดหน้าแหลก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้หาเก็บ ดีใจได้สิได้หาเก็บเห็ด <laughs> บัดนี้พี่น้องพักป้าก็สิหมดแล้วเนาะจ้ะบัดนี้หาเก็บเห็ดบัดนี้ เป็นสัญญาณที่ดีแล้วพ่อเห็ดหน้าแหลเมื่อกี้ไหม จ้ะ ถ้าแม่นบ่มาค่ำก็สิย่างหาเห็ดหน้าแหลอยู่ดอกพี่น้องอันนี้มัก มักค่ำเนาะจ้ะเพราะว่าในป่าก็จะเริ่มมืดแล้วนะจ้ะเนาะแต่ว่าข้างนอกบ่ทันได้มืดดอกในป่านี่เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวนี้ เต็มถุงเลยพี่น้องมื้อนี้เอาถุงมา เอฟ ซี อันว่าอันคลิปที่แล้วเนาะ เตรียมกระสอบมาพร้อมป้ายุโอ้ยมาเก็บอันเห็ด เที่ยวที่แล้วเนาะบ่ได้เตรียมถุงมาแม่พี่น้อง นี่ ก็เลยอันเอาไปได้แค่นั้นแหละแค่เต็มตะกร้าเนาะจ้ะ วันนี้คืดคืดน้ำเห็ดนอนกับบ่หลับพี่น้อง <laughs> แบบที่ว่า เอ้ยเห็ดแซ่บนะจ้ะเนาะ ก็เลยเนี่ยเลยส่วนลุงพามาเอา เพราะว่าเห็ดเขาอ่อนๆอยู่นะจ้ะเนาะ มันไหม ไปเก็บแล้วก็สิเอาให้มันหมดละพี่น้องเอาไปหมดเลยมื้อมื้อนี้จ้ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกข้างนี่อีกข้างหนึ่งเนาะเขาจะออกอีกคือเก่าจ้ะเพราะว่าอัน เห็ดหมองนี้นี่ เห็ดเห็ดตอนี่เขาจะออกอ้อมขอนเลยนะจ้ะ นี่ ได้เต็มถุงเลยพี่น้อง ได้เต็มถุงเลยยังอยู่ช่อหนึ่งก็เอาไว้เนาะจ้ะส่ำนี้พอแล้ว นี่ก็สิเอาไปอัน ตุนไว้ให้กินนานๆเด้อจ้ะสิเอาไปตากแห้งกับสิเอาไปต้มแล้วก็แพ็คเข้าช่องฟิตเนาะจ้ะ นี่ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ เต็มถุงพายเซ่บัดนี้พี่น้อง โอ้ยดีใจเด้พี่น้องเอ้ยเห็ดยังยังอยู่บ่ทันได้มีคนมาเอาคนพระเอกได้เห็ดเต็มถุงหิวเซ่เลยบัดนี้ พี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะจ้าพี่น้อง ป่าโล่งโล่งป่าเห็ดเมืองนอกพี่น้องเลย ป่าเห็ดบ้านนี่